ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย วันนี้บีกับแฟนค่ะ ตั้งใจที่จะไปซาวน่ากันนะคะ ที่เมืองสต็อกเคอราว แล้วก็จะเลยไปทำธุระด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปที่เมืองสต็อกเคอราวแล้วนะ เราก็วางแผนที่จะไปรับยาไปต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ระหว่างทาง
Ja,
พวกเราก็จะเดินทางนะคะ ไป service ลูกค้าด้วย
Tonplatten runter, ne? Also. Naja, dass du das bestellen kannst. Ne? Schaut aber natürlich manchmal an. Das auflösen, ne? Nein, Ja, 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 das ist
วันนี้
Naja, weiß ich noch nicht aus.
ที่ซาวน่านะคะ เขาก็จะเปิดเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะ พวกเราก็จะออกกันแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปทำธุระด้วย อันดับแรกเราก็จะแวะไปนะคะ service ลูกค้าก่อนเลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเดินทางต่อนะคะ เพื่อไปที่ Hausarzt ค่ะ บีก็จะไปรับยาที่นั่นนะคะ เวลาที่เรามาที่โรงพยาบาลนะคะ มันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะ เขาก็จะออกใบสั่งยาให้เราค่ะ แล้วก็มาซื้อที่ร้านขายยานะคะ หรือว่าเรามารับที่อนามัยแบบนี้ค่ะ และเวลาที่เรามาที่อนามัยนะคะ เราก็จะมายื่น green card นะคะ เขาก็จะคีย์ข้อมูลไปนะ เขาก็จะรู้ว่าเรานะคะ ต้องทานยาอะไรบ้างค่ะ หลังจากที่บีนะคะมารับยาที่ Hausarzt เสร็จเรียบร้อยนะคะ บีก็เดินทางต่อไปในตัวเมืองนะคะ เพื่อที่จะมาต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ บีก็จะใช้อินเทอร์เน็ตแบบเคลื่อนที่นะคะ แฟนของบีเขาก็จะซื้อให้บีนะคะ ทุกๆสามเดือนนะ ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยูโรนะคะ ต่อสามเดือน มันจะเป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องรับสัญญาณค่ะ บีก็จะพกติดตัวไปตลอดเลย ก็ตอนนี้นะคะเราก็ต่ออินเทอร์เน็ตรับยานะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาค่ะ ก็เลยพากันนะคะมาเดินเล่นนะคะ ตรงหน้าบิลล่า เขาก็จะมีร้านไอศครีมค่ะ บีกับแฟนก็เลยเข้ามานั่งกินนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาเดินทางไปที่ซาวน่าค่ะ กินไอศครีมเสร็จนะคะ ก็พากันเดินทางต่อนะคะ เข้าไปที่ซาวน่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซาวน่าที่ใหญ่มากๆนะคะ เขาก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ส่วนพวกเราอะค่ะ เราอยู่ข้างในเพราะว่ามันเป็นซาวน่าด้วยนะคะ โซนที่เราไปก็กว้างใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่โซนข้างนอกนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมา นั่งอาบแดดมาเล่นน้ำค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศก็เริ่ม
ไปไปไปซาวน่ากัน
เย็นๆแล้วนะคะ ส่วนค่าบริการนะคะ ก็จะมีแบบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ทั้งวันค่ะ
So lange nicht da.
ก็สะดวกแบบ ไหนนะคะ
Hm, einem Jahr.
เราก็เลือกแบบนั้นได้เลย แล้วก็การมาซาวน่านะคะ ที่นี่เขาห้ามถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอค่ะ เพราะว่าคนข้างในเนาะเขาก็จะต้องแก้ผ้านะคะ ในการเข้าไปซาวน่าค่ะ
Noch immer nur zwei Saunen im Betrieb.
อือฮึ พากันซาวน่าเสร็จแล้วนะคะ สามชั่วโมง น้องหมารออยู่ในรถ
หลังจากพากันนะคะซาวน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พวกเราก็เดินทางนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าพวกเราก็พากันมาแวะร้านอาหารข้างทางก่อนนะคะ ก็ถ้าเปรียบได้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสตรีทฟู้ดบ้านเราค่ะ ส่วนอาหารก็จะเป็นพวกไส้กรอก พริกดองนะคะ แล้วก็พวกขนมปังเป็นอาหารที่กินง่ายๆค่ะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะมาดื่มเบียร์แล้วก็พูดคุยสังสรรค์กันนะคะ กินเสร็จแล้วก็ไปนะคะ คือเป็นแบบร้านอาหารที่ใช้เวลานะคะไม่นาน เพื่อนๆคะวันนี้นะคะบีก็ไปทำธุระมาทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มจะจะสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ไปเนาะก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องเอ่อซาวน่านะคะ แล้วก็เรื่องเอ่อยานะคะเอ่อวันนี้พวกเรามีแผนนะคะทั้งวันเลยที่จะไปเมืองสต็อกเคอราวสต็อกเคอราวเนี่ยเป็นเมืองที่บีเคยอยู่มาเมื่อก่อนนี้ค่ะประมาณห้าปีนะคะบีเช่าบ้านอยู่ที่สต็อกเคอราวนะคะแล้วก็ตอนก็ย้ายจากสต็อกเคอราวมานี่นะคะทีเนี้ยตอนตอนที่เราอยู่นู่นนะคะเราก็จะรู้จักเอ่อซาวน่านะคะแล้วก็จะรู้จักเอ่อ Hausarzt นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอนามัยนะเพื่อนๆคือแบบไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ไปเอายาที่นู่นนะคะแล้วก็ที่สต็อกเคอราวน่ะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรซาวน่านะคะเป็นแบบสถานที่กว้างใหญ่มากๆนะคะมีสระน้ำมีห้องซาวน่ามีอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นของเอ่อ Stadt นะคะหรือว่าเป็นของเมืองจ้ะเพื่อนๆเขาก็มีนะเอ่อเรามาคุยเรื่องซาวน่าก่อนเนาะที่นู่นนะคะเอ่อตอนที่บีไปซาวน่าใช่ไหมมันก็จะมีห้องหลายๆห้องนะคะแล้วก็พอเราไปซาวน่าอย่างเงี้ยมันจะต้องแก้ผ้าหมดเลยเนาะไปครั้งแรกก็ค่อนข้างอายนะคะแต่ว่าพอไปหลายๆครั้งเข้าก็เอ่อไม่อายนะคะหน้าด้านแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นู่นนะคะมันค่อนคนมันน้อยค่ะเพื่อนๆเหมือนกับเป็นซาวน่าส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยมีคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าอายนะคะเอ่อห้องซาวน่ามันก็จะมีหลายห้องมีเอ่อที่แช่เท้านะคะเป็นแบบน้ำร้อนน้ำเย็นมีห้องซาวน่าเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรความร้อนที่มันแตกต่างกันนะคะแล้วก็มีห้องซาวน่าอบไอน้ำนะคะแล้วก็มีแบบร้อนมากๆแล้วก็มีสระน้ำให้ว่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็สถานที่เขาใช่ไหมก็คือแบบเขามีแบบสถานที่กว้างแล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยรองรับแล้วก็มีร้านอาหารมีสระว่ายน้ำนะคะมีมีสระว่ายน้ำทั้งข้างนอกข้างในนะเพื่อนๆมันก็เอ่อสะดวกนะคะส่วนค่าบริการนะคะซาวน่านะก็จะอยู่ที่คนละสิบแปดยูโรสามสิบเซนต์นะคะเอ่อของ B เนี่ยจะเป็นแบบสี่ชั่วโมงนะคะสี่ชั่วโมงสิบแปดยูโรสามสิบเซนต์นี้ก็จะบวกกับว่าสามารถไปว่ายน้ำได้ด้วยนะคะคือรวมหมดทุกอย่างเลยนะหรือว่าจะมีคนที่มาว่ายน้ำอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าบีไม่รู้ราคานะคะเพราะว่าบีไม่เคยแบบว่าไปว่ายน้ำอย่างเดียวนะแล้วก็เอ่อ เขาจะมีแบบสี่ชั่วโมง หรือว่าจะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งวันอ่ะบีเคยถามราคามันจะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ยูโรนะคะ คือสามารถซาวน่าได้ทั้งวันเลยจนแบบเขาจะปิดนะคะ แต่ว่า สี่ชั่วโมงก็เพียงพอนะคะในการเอ่อซาวน่านะ แล้วก็จะพูดเรื่องยานะคะ วันนี้เอ่อเขาเรียกอะไร Überraschung ก็คือเขาเรียกอะไรนะ เซอร์ไพรส์นะคะ เอ่อ ปกติแล้วใช่ไหม เวลาที่บีไปที่โรงพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลใช่ไหม บีก็จะไปรับ therapy ที่โรงพยาบาลนะคะ ตลอด แต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาอย่างนี้ค่ะ ที่นี่นะ เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เปรียบเทียบ ถ้าเป็นบ้านเราเวลาที่เราไปหาหมอใช่ไหม หมอเขาก็จะ เอ่อ สั่งยาแล้วก็ให้เราไปรับที่โรงพยาบาลเลย แต่ว่าที่นี่นะคะ เป็นเหมือนกันหมด คือเขาจะ คุณหมอนะคะ เขาจะเขียนใบสั่งยาให้เรา ให้เราอ่ะไปซื้อยาที่ร้านขายยานะคะ ที่นี่เขาจะเรียก Apotheke นะคะ เราก็ จะต้องมีบิลนะคะ แล้วก็ไปซื้อยานะคะ คนที่ไม่มีบิลไม่สามารถที่จะซื้อยาได้ แต่ว่ามันก็จะมียาบางอย่างที่ไม่ต้องใช้บิลนะคะ อย่างเช่นพวก เอ่อ พวก เอ่อ ยาธรรมชาตินะคะ พวกไวท์ล็อก พวก เอ่อ พวกสมุนไพรอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยาจำเพาะอะไรพวกนี้จะต้องมีใบสั่งยานะคะ แล้วก็ราคายาค่ะ เขาจะค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานแบบว่า อย่างยาบีใช่ไหมคะ กล่องนึงเนี่ย เจ็ดยูโรนะคะ บีก็ เวลาไปไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจ็ดยูโรนะคะ เอ่อ ของแฟนด้วยนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะ แล้วทีนี้นะคะ วันนี้พวกเรานะ เอ่อ ไปซื้อยาใช่ไหมคะ ปกติแล้วจะต้องจ่ายค่ายานะคะ เนี่ยเพื่อนๆคิดดูมีกี่กล่องหนึ่งสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เอ่อ เวลาที่เราไปซื้อยาใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ย เนี่ยหลายๆกล่องแบบเนี้ยจะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ยูโร หรือบางทีก็เป็นร้อยนะคะ อย่างกระปุกนี้ กระปุกนี้เป็นยาสมุนไพรนะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ เอ่อ บิลนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ ยูโรนะ อันนี้เป็นยาหยอดตา ไม่รู้แฟนบีซื้อมาเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้นะคะ ปกติแล้วบีจะรู้ แต่วันนี้เนี่ยค่ะ ยาทั้งถุงนี้นะคะ ไม่รวมอันนี้นะ อันนี้ อันนี้เป็นยาสมุนไพรที่เราซื้อมาจาก เอ่อ Apotheke ต่างหากนะคะ แต่ว่ายาถุงนี้เพื่อนๆ ปกติมันจะต้องประมาณ เจ็ดสิบ ยูโรนะคะ นี่ เดี๋ยวค่ะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ฟรีค่ะ <laughs> ดีใจมากไม่ได้จ่ายตังค์นะ คือที่ทำไมว่าจะต้องซื้อมาเยอะนะคะ คือบีซื้อมาอย่างละสองกล่องไปสั่งเขานะคะ เพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้ไปบ่อยนะคะ กล่องนึงก็จะอยู่ได้เดือนนึงค่ะ พอยาเราใกล้หมดเราก็จะไปเอาทีนึงนะคะ เราแบบว่าไม่ได้ไปตามร้านขายยา เพราะว่าบางที่อะค่ะ ร้านขายยาบางทีก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ บางที่เขาก็ชาร์จ บางที่เขาก็ไม่ชาร์จค่ะ แต่ว่าร้านขายยาแถวบ้านบีอะที่นอยเล้งบากอะแพง เราก็เลยไม่ไปนะคะ วันนี้นะคะบีก็เลยได้ไปที่สต็อกเกอร์เรานะคะ ก็คือไปต่อ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ไปเอายา แล้วก็ไปซาวน่าด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหา เฮาสัตว์นะคะ หาอนามัยใกล้ๆบ้าน จะได้ไม่ต้องไปไกลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาที่ซาวน่าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะคะไปแล้วนะคะ ใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวบีจะตอบให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปแล้วค่ะ สวัสดี เอาวีเดเซน